จารึกดวงชะตาชีวิตของท่านไว้ในแผ่นมงคลชะตาชีวิต เสริมดวงชะตาชีวิตเรื่องงานเงินความรัก สนใจเพียงแผ่นละ 199 บาท สั่งผ่าน Line @horomaster คนที่เกิดลัคนาราศีพิจิกนะครับประจำช่วงครึ่งปีหลังนะครับคนที่เกิดลัคนาราศีพิจิกนะครับดาวประจำตัวของคุณนั้นคือดาวอังคารครับโหราศาสตร์ไทยนะครับผมมีคำนิยามว่ากล้าแข็งขยันให้ทายดาวอังคารครับแต่ว่าในช่วงครึ่งปีหลังนะครับข้อเสียก็คือว่าไอ้ความขยันของคุณเนี่ยมันขยันในมุมที่บางทีนะ มุมที่ผิดประเภทนะผิดจังหวะผิดเงื่อนไขผิดเวลานะครับผมมันก็อาจจะกลายเป็นปัญหาต่อตัวคุณเองได้ในช่วงครึ่งปีหลังนะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรเสียนะฮะถ้าคุณนั้นไม่แน่ใจนะครับผมกับว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่านะครับ อาจารย์ก็แนะนำว่าลองปรึกษาผู้รู้ดูนะครับหรือคนที่มีความรู้ความสามารถนะครับผมในด้านนั้นๆจะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์หรือเป็นสิ่งที่แก้ไขปัญหาที่คุณจะเจอหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับผมตามนี้นะคนที่เกิดลัคนาราศีนะฮะพิจิกนะครับดาวตัวแทนในเรื่องเกี่ยวข้องกับการ งานนะตอนนี้เนี่ยมันจะค่อยๆพาดผ่านนะฮะในตำแหน่งที่จุกจิกนิดหน่อยในช่วงกลางปีนะครับแต่พอเลยหลังจากช่วงกลางปีไปแล้วนะฮะเช่นผ่านช่วงประมาณสักกรกฎาสิงหาคมเป็นต้นไปนะฮะดาวตัวแทนในเรื่องเกี่ยวกับการงานของคุณนั้นจะมีเสถียรภาพที่ค่อยๆเริ่มดีขึ้นตามลำดับนะครับแต่อย่างที่อาจารย์บอกแล้วว่าต้องมีที่ปรึกษาที่ดีไม่งั้นเนี่ยถึงดาวการงานจะดีแต่ถ้าคุณนั้นเป็นคนที่มุทะลุดุดันนะฮะมันอาจจะดี40แย่60แต่ถ้าคุณนั้นไม่มุทะลุดุดันนะครับมันจะดีเต็ม 100% เต็มอย่างแน่นอนครับซึ่งตัวจุดนี้ครับเมื่อมันผ่านช่วงวิกฤตการณ์ปวดเศียรเวียนเกล้ามาแล้วนะฮะ ตำแหน่งในเรื่องเกี่ยวข้องกับเม็ดเงินล่ะมันจะโอเคหรือเปล่าล่ะโอ้โหต้องมั่นใจเลยครับว่าในภาพรวมในเรื่องเกี่ยวข้องกับเม็ดเงินของคุณนั้นค่อนข้างที่จะมาคึกคืนคึกคักนะฮะมีมุมของความลงตัวนะฮะช่วงนี้นะฮะงานปวดกระบาลหน่อยหนึ่งไม่เป็นไรนะฮะแต่ว่าสิ่งที่ได้มามีเงินเข้ามาพอมีเงินเข้ามาคุณก็สามารถที่จะเสกสิ่งต่างๆรอบตัวนะฮะอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากทำตามใจตัวเองอยากไปท่องเที่ยวอยากไปไหนก็ไปเถอะครับนะเป็นอะไรที่นะทำให้ชีวิตของคุณนั้นมันสดใสซาบซ่านะต้องมองอย่างนี้ครับบางอย่างเนี่ยที่อาจารย์บอกอะขยันไม่ถูกทิศถูกเวลามันก็เหนื่อยบางสิ่งบางอย่างการที่หนีหลบร้อนหลบฝนหลบหนาวไปพักผ่อนหย่อนใจมันจะตอบโจทย์ในเรื่องเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตคุณในช่วงปัจจุบันนี้นะครับผมคนที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีนี้นะฮะถ้าเราทายในเรื่องเกี่ยวข้องกับความรักนะครับช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยช่วงต้นๆเนี่ยนะฮะเรื่องของความรักยังนะ ระทมอยู่ยังมึนๆงงๆอยู่นะเพราะดาวคู่ครองเป็นอริบ้างหรือดาวคู่ครองเป็นพินทุบาทบ้างดาวคู่ครองอยู่ในภพมรณะบ้างฟังชื่อมันเป็นไงอริปัญหามรณะตายจากใช่ไหม อึดอัดทุกข์ใจไม่สบายใจในเรื่องของคู่ครองบางคนห่างเหินกันบางคนห่างไกลกันถ้าเป็นโบราณนี่เหนื่อยแต่สมัยนี้มีไลน์นะมีอะไร Messenger ใช่ไหมฮะนะมีวิดีโอคอลกันก็คงไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับอันนี้คือแบบเบาๆแต่ถ้าใครที่แบบมีปัญหาปุ๊บเนี่ยก็ต้องระวังไว้ในช่วงนี้ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ใช่ในช่วงปัจจุบันเนี้ยต่างคนต่างไปต่างคนต่างอยู่ได้นะครับผมในช่วงนี้แต่เรื่องของความรักเนี่ยมันจะเริ่มดีประมาณช่วงปลายปีของปีนี้นะฮะตามนี้นะเอาละฮะนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์ใครที่อยากที่จะรู้ดวงมากกว่านี้เป็นการส่วนตัวกับผมอาจารย์ภู่ก็นัดหมายอาจารย์ภู่ได้ที่ Line @horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ